10 วิธีบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุดก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะ 1. ดื่มน้ำให้มากขึ้น น้ำจะช่วยละลายเสมหะให้น้อยลง ส่วนใครที่ไอแห้งๆ น้ำก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นในลำคอทำให้มีอาการระคายเคืองภายในคอลดลง 2. ดื่มน้ำอุ่น เพราะน้ำอุ่นจะช่วยละลายเสมหะ และให้ความชุ่มชื้นภายในลำคอได้ดีกว่าน้ำเย็น 3. อาบน้ำอุ่น การอาบน้ำอุ่นนอกจากจะช่วยลดน้ำมูกยังดีต่อร่างกายของคนที่เป็นหวัดและเป็นภูมิแพ้อีกด้วยค่ะ 4. อมยาแก้ไอ รีบหายาแก้ไอมาอมด่วนๆเลยค่ะ เพราะในยาแก้ไอจะมีส่วนประกอบที่จะช่วยลดอาการระคายเคืองภายในลำคอได้ 5. ใช้เครื่องทำความชื้นในอากาศ อากาศแห้งๆเย็นๆ จะทำให้อาการไอหนักขึ้น และอาจจะมีการคัดจมูกร่วมด้วย ดังนั้นหากใช้เครื่องทำความชื้นภายในห้องนอน ก็จะช่วยบรรเทาอาการระคายคอได้ค่ะ 6. งดสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่จะทำให้ระคายคอมากยิ่งขึ้น และยังอาจทำให้มีเสมหะมากขึ้นด้วยค่ะ 7. งดใช้น้ำหอมสเปรย์ต่างๆ ส่วนประกอบของน้ำหอมและสเปรย์ต่างๆทำให้โพรงจมูกมีอาการระคายเคืองและอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเสมหะเพิ่มมากขึ้น หรือว่าไอเรื้อรังได้นะคะ 8. หลีกเลี่ยงฝุ่นควันต่างๆ ฝุ่นควันจากท่อไอเสียของรถยนต์ ควันจากการทำอาหาร อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองในโพรงจมูกแล้วก็ลำคอ ดังนั้นในขณะที่มีอาการไอควรจะใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองจากมลพิษทางอากาศเหล่านี้ด้วยค่ะ 9. นอนพักผ่อนให้มากขึ้น หากเรารู้ตัวว่าเราป่วยแล้วก็ไอหนักมาก ควรจะรีบเข้านอนตั้งแต่หัววัน ตั้งแต่อากาศยังไม่เย็นมากจนเกินไป และ 10 ไปพบแพทย์ อาการไอที่เราเป็นมานานทำทุกอย่างแล้วก็ไม่หาย อาจจะไม่ใช่อาการไอธรรมดาธรรมดา โดยอาการไออาจจะเป็นเพียงอาการเบื้องต้นที่เป็นสัญญาณเตือนถึงโรคอันตรายอื่นๆ ดังนั้นการไปพบแพทย์ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใครก็ตามที่ไอแล้วไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 สัปดาห์ สูงวัยคนไหนที่มีอาการไออย่าลืมทำตามวิธีเหล่านี้ เพื่อบรรเทาอาการไออย่างไวที่สุดค่ะ